อ่ะโอเคเนาะก็กลับมาอีกครั้งกับ Limbus Company อีกแล้วนะ วันนี้เราจะมา รีวิวทีมแวมไพร์คร่าวๆนะ ก็คือแก๊ง La Manchaland นั่นเอง หรือเอาง่ายคือแก๊งของซีซั่นห้านะ แต่มีคนหลุดมาซีซั่นหกคนหนึ่งนะ ก็คือมือสองตัวนี้ ที่มาใหม่เลย ถามว่าแก๊งนี้เนี่ย มัน เก่งขนาดไหน ผมมองว่าก็ตอนนี้ก็พอห่างครบแล้วนะ ครบเครื่องเรื่อง buff ให้กับแก๊งตัวเองมา ซึ่งตัวละครก็อย่างที่เห็นนะฮะอืม ตัวทองที่คุณเห็นเลยก็คือมีห้าตัวนะตอนนี้ อืม ก็ทีมนี้เป็นทีม bleed นะฮะ แก๊งแวมไพร์ก็แน่นอนว่าเป็น bleed แน่นอน แล้วก็ ตัวละครเนี่ยส่วนมากจากซีซั่นห้านะครับ คนที่ ไม่ได้เล่นทันก็อาจจะหายากหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ซีซั่นหกนะ ผมจะเป็นรีวิวนะตอนนี้นะครับ อนาคตผมไม่รู้ว่ามีตัวอะไรมาเพิ่มหรือเปล่านะ แต่ผมจะรีวิวก่อนตอนนี้ เพราะว่าทีมมันค่อนข้างจะเก่งและโอเคมากแล้ว ซึ่งตอนที่ไม่มีเมอร์ซอลตัวนี้ก็เก่งอยู่ดีนะเล่นกับทีม bleed อะไรก็ได้นะ ตัวไม่เยอะ แต่เราจะมารีวิวเลยแล้วกันนะว่า full team เป็นยังไง อ่ะ key สำคัญทีมนี้มีอะไรบ้าง ก็ทุกตัวเลยครับ อ่า แต่ผมจะมาพูดถึงสำคัญสำคัญเลยก็คือ อย่างแรกเลย คุณอยากเล่นทีมนี้ อ่ะ คุณต้องมีดอนคิโอเต้ตัวนี้ก่อนนะ ความจริงดอนคิโอเต้ตัวนี้นี่แทบจะแบกทุกอย่างอยู่นะฮะ หลังหักมากๆ ผู้จัดการแห่ง La Manchaland ก็คือเป็นตัวชูโรงของซีซั่นห้านะฮะ ดอนคิโอเต้ตัวนี้ อ่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น core หลักของทีมก็ว่าได้นะ ตัวที่จะมาเสริมดอนคิโอเต้ตัวนี้เนี่ยมีทุกตัวเลยครับ จุดเด่นคืออะไร ตีแรงนะ ตีแรงมาก ดอนคิโอเต้ตัวนี้ตีแรงมาก แล้วก็แต้มเยอะมากฮะ อืม ประมาณนี้เลยตัว damage หลัก แล้วก็จะมี damage รองเป็นโอทิสตัวนี้ ก็เป็น damage รองเฉยๆครับ ไม่มีอะไรมาก ส่วนมากจะเป็นการทำ damage รองแบบ ฟันนะครับ เพราะว่าทีมนี้ จะขาด damage ฟันนะ เพราะว่าดอนคิโอเต้เป็นแทง เอ่อ โรเดียนเป็นทุบอ่ะ เกรเกอร์เอ้ยไม่ใช่สิ โรเดียนเป็นแทงเหมือนกันนะ เกรเกอร์เป็นทุบนะ แล้วก็เพิ่งจะมี เอ่อเมอร์ซอลตัวนี้ที่มาเป็นฟันนะ แต่ผมมองว่า มันก็ไม่ได้แรงนะครับ damage พอๆกันนะ ผมให้เลย damage พอกัน damage รองจะเป็นโอทิสนะ ตัว buff มีสองตัวนะ เป็น โรเดียนตัวนี้กับ เมอร์ซอลตัวนี้อ่ะสองตัวนี้เป็นตัว buff นะ แต่ก็แต้มก็โอเคนะ ไม่ใช่เป็นตัว buff ที่ทำอะไรไม่ได้เลยนะ เป็นตัว buff ที่เก่งพอสมควรนะ จุดเด่นโรเดียนก็ buff ง่ายนะ buff ง่ายมาก ส่วนเมอร์ซอลก็ buff ดีนะ buff แรง ให้กับแก๊งตัวเองนะฮะ ย้ำเนาะแก๊งตัวเอง คุณเอาไปเล่นแก๊งอื่นก็อาจจะยากหน่อยนะ ส่วนเกรเกอร์อ่ะเกรเกอร์ เกรเกอร์ก็เป็นตัวแทงนะ แต่ตัวนี้สำคัญนะครับ ทำให้เพื่อนสามารถใช้งาน bleed ได้ง่ายขึ้น อ่ะ เดี๋ยวผมพูดทีหลังตอนเข้าไปเล่นในด่านแล้วกันนะ ซึ่งก็วิธีการเล่นทีมนี้ก็ สำคัญเลยก็คุณต้องมีตัวนี้ก่อน อ่ะ ดอนกิโอเต้สำคัญสุดนะ ถ้าเกิดว่าคุณมีก็สบายเลยทีมนี้ ส่วนตัวอื่นก็แล้วแต่จะประกอบร่างเลยนะ ขอแค่มีดอนกิโอเต้ก่อน ก็ทุกอย่างก็ประกอบร่างง่ายขึ้นนะ ความจริงแล้วคุณมีแค่ดอนกิโอเต้ตัวนี้เนี่ย กับมีแค่มือซอตัวนี้ก็เล่นได้แล้วนะ ความจริงทีมนี้ คุณก็ตัว bleed มารวมๆกันก็ได้ฮะ แต่มันก็จะไม่ใช่แก๊งแวมไพร์นะ เพราะว่ามีแวมไพร์แค่สองตัว เอาง่ายๆก็ประมาณนี้นะนะ ผมก็จะจัดตัวเข้าไปเล่นเลยแล้วกันนะ ว่าทีมนี้มันเล่นยังไง
라만차랜드를
ก็เอาไปแค่ห้าตัวนะ ผมไม่แน่ใจว่าอนาคตจะมีมาเพิ่มหรือเปล่านะ สำหรับแก๊งนี้ อ่ะโอเค
リンバス
ความจริงการการเล่นแก๊งนี้เนี่ย ผมไม่ต้องพูดเลยมากก็ได้ฮะ เอาง่ายๆ คุณกด win rate ไปเรื่อยๆเนี่ย แก๊งนี้มันก็เก่งอยู่แล้วฮะ คุณไม่ต้องแบบ เอ่อ ต้องกดป้องกันกดอะไรนะ แต่ละตัวของแก๊งนี้มันเก่งอยู่แล้วนะ โดยเฉพาะดอนโยเต้ อ่ะ ผมกด win rate อย่างเงี้ย มันไม่มี mechanic อะไรมากนะ ความจริงคุณควรเอาตัวมาเยอะกว่านี้นะ เอาตัวที่แปะ bleed เยอะๆมาเนี่ย มันจะทำให้ทีมนี้เก่งขึ้นเยอะเลย mechanic หลักของทีมนี้อยู่ตรงที่มีการใช้งาน ถ้วยเลือดอันนี้ก็คือ Blood Flesh นั่นเอง งานเลียนหนองเลือด อ่า อันนี้เนี่ย mechanic เนี่ยเก็บยังไง วิธีการเก็บก็คือการที่คุณให้ bleed ทำงาน มันจะเพิ่ม ตาม bleed ที่ทำงานเลยครับ อย่างเช่นคุณมี bleed แปะอยู่ที่ศัตรูอยู่ห้าหน่วย ศัตรูโดน bleed damage ไปห้า buff นี้ อ่า ไม่ใช่ buff นี้สิ mechanic นี้ก็จะเพิ่มมาห้านะ ถ้วยเลือดอันบน ถ้วยเลือดอันล่างเนี่ยคืออะไร คือจำนวนที่ใช้ไปนะ มันจะได้ใช้กับบางตัวเท่านั้นแหละครับ ซึ่งคุณไม่ต้องไปใส่ใจก็ได้นะ อืม เอาเป็นว่า mechanic คือการที่คุณทำให้ bleed ทำงาน มันก็จะเพิ่มถ้วยเลือดมาเองนะ อันนี้ก็เป็น อ่า โอทิสนะ ซึ่งก็แก๊งนี้ค่อนข้างจะเล่นกับ mechanic ถ้วยเลือดเนี่ย ทุกตัวนะ การตีแรงขึ้น การให้ buff เพื่อนอะไรเงี้ย เล่นกับ mechanic นี้หมด
행진했고.
อ่ะ อันนี้เมอร์ซอลที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะ อันนี้
敵した攻撃でなくても
เป็น buff ที่ buff ให้ตีแรงขึ้นอะไรอย่างงี้นะ
囚人の皆
เนี่ย ความจริงก็อย่างที่ผมบอกไปนะ กด win rate ไปเรื่อยๆนี่ก็สบายเลยนะ อ่ะ แล้วก็จะมีนะ นี่เห็นแล้ว เห็น เห็นไหมว่าเมื่อกี้ผมทำให้ bleed มันทำงานไป ยี่สิบห้า หน่วยนะ อ่ะ ผมก็นับไม่ทันหรอกครับ ว่ามัน ยี่สิบห้า จริงเปล่า แต่มันก็คง ยี่สิบห้า เกมมันคำนวณมาให้แล้ว นี่ผมก็จะมีบัตรเฟส ยี่สิบห้า ประมาณนี้นะ แล้วก็นี่ฮะ จะเห็นได้เลยว่า buff นี้เต็มตัวเลยนะ สำหรับแต่ละตัว เพราะว่าแก๊งนี้มัน buff ให้ตัวเองกันโหดนะ ความจริงแก๊งนี้ก็ความจริงคนที่มีแล้วเล่นแล้วก็น่าจะรู้นะว่ามันไม่ต้องเล่นอะไรมากนะแก๊งนี้กด win rate ไปเรื่อยๆมันก็
大きな打撃を与えました。
เก่ง ของมันอยู่อย่างที่ผมบอกไปฮะ ยิ่งตอนนี้นี่มีเมอร์ซอลตัวใหม่มาเนี่ยมันทำให้แก๊งนี้นี่ ค่อนข้างเก่งขึ้นเยอะฮะ ข้อเสียแก๊งนี้คืออะไร
敵は深手を
มันค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวนะ ก็คือเห็นแก่แก๊งตัวเองมาก เพราะว่า mechanic อ่าบัตรเฟสเนี่ย ตัวอื่นก็ใช้งานแล้วก็ไม่สิ ตัวอื่นมันใช้งานไม่ได้ฮะ การ buff ของตัวละครในแก๊งนี้เนี่ย มันก็จะ buff ให้กันเองนะครับ มันไม่ค่อยจะเผื่อแผ่กับคนอื่นเท่าไหร่ ข้อเสียอยู่ตรงนี้ แต่ การทำอย่างนี้เนี่ยทำให้เกิดการที่ว่า buff มันแรงมากฮะ อย่างเช่น ตัวใหม่ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะ เมอร์ซอสตัวนี้คือ buff มันโคตรแรงเลยนะฮะ อ่า พูดเลยว่ามันโคตรแรงเลย buff damage ให้เพื่อนเนี่ย มัน buff แรงมากเลยนะ แล้วก็ heal ทีมนี้นี่กระจุยกระจายอะ แวมไพร์นี่ดูดเลือดกันมันเลย เนี่ยผมไม่แทบไม่ได้ทำเลยนะ ไม่ได้แบบกดดูว่าจะใช้ skill อะไรนี่กดอะไรนี่ไม่ได้ทำเลยนะ ผม <laughs> กด win rate รัวๆเลย อ่ะก็ตีไปฮะ ตีไป ทีมนี้ก็เป็นทีมดีดก็เน้นใช้ skill สีส้มไปนะฮะ
皆さん、しっかりしてください。
อ่ะ แล้วก็ enchant skill ไปอะไรเงี้ย แล้วก็ มีคนติดชะงักก็ช่างมันครับ เมอร์เซาถึกอีกแล้ว ไม่ใช่เมอร์เซาสิ อ่า เกเกอร์ฮะ เกเกอร์ นึกชื่อ เดี๋ยวทีมนี้นี่เสียเลือดไปก็ไม่ค่อยมีปัญหา เดี๋ยวก็ฮิวคืนขึ้นมา
このままいけば敵を食い止められ
อ่าแต่ข้อเสียทีมนี้ก็คือบางทีมัน <laughs> โดนตีชะงักแล้วก็ตายเลยนะ ระวังไว้หน่อยเนาะ คือถ้าคุณเล่นครบทีมเนี่ย ปัญหาการที่คุณมีบัตรเฟสไม่พอใช้มันจะไม่มีนะ
これがリンバスカンパニーの
เนี่ยโอ้ดอนกิโเต้แบกมาก หลังหักเลย
一つ学ばせていただきました。ドクターのように優れた指揮ですね。
อันเนี้ยตีไป
추잡하네。
อันนี้ฮะ ตีไป ตีไป
敵は深手を負っています。
นี่ฮะ เรียกว่าทุกคนเนี่ยมีบัตรเฟสใช้กันสบายนะทีมนี้ ถ้าเกิดว่าคุณเอาตัวที่แปะบลีดเยอะกว่านี้มาเนี่ย คุณก็ง่ายเลยนะ อ่า ดอกยูเต้มีตีหมูนะ อ่า สบายเนี่ย ตีหลายตัวนี้สบายเลย อ่า ตีหมูได้เหมือนกันนะ เมื่อซอตัวนี้ สกิลเอนชาน damage ก็พอมีนะ ไม่ได้แรงมาก อ่า เนี่ยตีหมูอีกฮะ อ๋อ เรียกว่าตีหมูกันทุกตัวเลยทีนี้ โรเดียนนี่แรงหน่อยนะ
討伐確認。
เรียบร้อยฮะ หมด เรียกว่าอาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากนะ กับการเรียกว่าเป็นรีวิวเล็กๆก็ได้นะ แต่ว่าแก๊งนี้มันโหดมากนะ ถ้าใครมีครบนี่คือมันเก่ง เก่งมากๆเลย เพราะว่าปกติไม่มีเมอร์เซลนี่แก๊งนี้ก็เก่งอยู่แล้วนะ มีปุ๊บนี่คือ buff full กว่าเดิม เก่งหนักเลยทีนี้
그러니
ข้อเสียก็อย่างที่ผมบอกไปนะ แก๊งนี้มันเลือดน้อยนะ บางตัวนี้เลือดน้อยมากเลยนะ อย่างเช่นดองกิโอเต้ฮะ โอทิสเนี่ยเลือดมันน้อยมากเลยนะ ต่ำกว่าสองร้อยนี่น้อยนะ โดนตี stagger หนึ่งทีนี้มีโอกาสตายเลยนะ คุณระวังไว้หน่อยนะ เวลาคุณเอาไปเล่น แต่แลกด้วยความแรงนะ แรงมากๆ แล้วก็แต่ละคนนี่มี role ที่ชัดเจนนะ ดองกิโอเต้นี่ก็ damage โอทิสก็เป็น damage รองนะ ถ้าเกิดว่ามีดองกิโอเต้แล้ว เกรเกอร์นี่ดูจะเป็นตัวแท้งใช่ไหมฮะ แต่ความจริงแล้วเขาเป็นการ เอ่อ เป็นแท้งที่เป็น support นิดหน่อยนะ ก็คือการทำให้เรามีบัตรเฟสใช้นั่นเอง เพราะว่า เอ่อ เกรเกอร์ตัวนี้เนี่ยทำการทำให้ตัวเองโดนเลือดไหลรัวๆนะ ทำให้เรามีบัตรเฟสใช้นั่นเอง เป็นอีกหนึ่งตัวที่สำคัญนะตัวนี้ ส่วนโรเลียนก็ buff แล้วก็มี damage นิดหน่อยนะ แต่ buff แรงมากเลยนะ แล้วก็ใช้ง่ายด้วย ส่วนเมอร์เซลที่มาใหม่เนี่ย ก็ buff เหมือนกันนะ แต่ตัวนี้ buff แรงนะ ค่อนข้าง buff แรง แล้วก็ทำให้เพื่อนหิวได้ แรงขึ้นอีก โดยรวมทีมนี้ก็ประมาณนี้นะ อาจจะเป็นรีวิวสั้นๆนะ สิบกว่านาที แต่โดยรวมแล้วก็ใครมีก็เอามาเล่นได้สบายนะ ซึ่งผมคิดว่าคนที่มีก็น่าจะเล่นอยู่แล้วนะ แก๊งนี้ อย่างที่ผมบอกไปว่าดอนกิเต้สำคัญสุดนะ ถ้าเกิดว่ามีก็เล่นได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีครบเนี่ย มันก็เล่นสบายขึ้นนะ ตัวที่ไม่จำเป็น ถ้าเกิดว่าอ้าวผมไม่มีตัวไหนได้บ้าง ก็ ผมจะให้ความสำคัญสองตัวนะ คือโรโยเต้สำคัญนะ อีกตัวหนึ่งก็คือเกเกอร์นะ ถามว่าทำไมผมให้เกเกอร์สำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นทีมนี้เนี่ย คุณไม่มีเกเกอร์ มันจะทำการปั๊มบัตรเฟสยากนะ บัตรเฟสที่คุณจะได้มาเนี่ย ช่วงแรกมันจะยากหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าคุณมีเกรเกอร์ มันจะง่ายขึ้นนะ เยอะเลย ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าโอเคนะ สำคัญอยู่ก็คือโรเดียนตัวนี้ แต่โรเดียนตัวนี้มันเป็นตัว buff นะ แต่มัน buff ง่ายนะ มันก็เลยเก่ง ส่วนอีกสองคนนี้ เอ่อ เมอร์ซอลเนี่ย มันค่อนข้างจะ buff แรงนะ แต่มัน buff ให้กับแก๊งตัวเอง เท่านั้น ซึ่งก็มันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามัน buff ให้แค่แก๊งตัวเองซะส่วนใหญ่นะ มัน buff ให้คนอื่นนอกแก๊งได้นะสำหรับแก๊งแวมไพร์เนี่ย แต่ buff มันไม่เต็มที่ครับ ส่วนโอทิสตัวนี้มันเป็น damage รองครับ ความสามารถส่วนใหญ่ก็คือ damage นะครับ มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะ ความจริงใช้ตัวอื่นก็ได้นะ โอทิสตัวนี้ไม่ต้องเอามาก็ได้นะ ส่วนแก๊งนี้ก็เป็นแก๊งแวมไพร์เป็นทีม bleed อ่ะคุณจะเติมตัวอะไรไปเพิ่มก็ได้นะอ่ะคุณจะเติมตัวสุดขี้โกงอย่างยีแซงเดอะริงตัวนี้อ่ะเติมได้ หรือว่าคุณจะไปเล่นผสมเอ็นคอปซึ่งมันก็เก่าแล้วนะฮะ ก็ตามมีตามเกิดแล้วกันเนาะ คุณจะไปเล่นกับแก๊งคาราคุโมะก็ได้นะ อ่า ก็โอเคอยู่นะ แต่ก็ตัวซีซั่นห้าเหมือนกันนะ ใครที่มีก็ถือว่า คุณก็คงมีแก๊งแวมไพร์เหมือนกันละมั้งฮะ ถ้าเกิดว่าใครมีพวกแก๊งคาราคุโมะที่มาจากซีซั่นห้าเนี่ยสองตัวนี้เนี่ย เอาเป็นว่ารีวิวก็ไว้ประมาณนี้นะสำหรับแก๊งนี้ เก่งเล่นง่ายนะ ใครมีก็เอาไปเล่นได้เลยนะ ไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้นนะ เป็นทีมที่เล่นง่ายมากทีมหนึ่งอืมก็เอาไว้ประมาณนี้นะสำหรับการแนะนำคร่าวๆนะ แล้วก็ใครมีความคิดเห็นอะไรก็ติชมกันได้ คอมเมนต์กันได้ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ